ดูแล้วแหละก็ขออภัยด้วยนะครับผม โดนขอพับไหม ขออ้อมไหมครับขออ้อมไหม อ้อมมา อ้อมไหมอืมโดน ผมไผ่ ในเกมที่มีชื่อว่า identityv กันอีกแล้วครับผม เย้ <laughs> วันนี้ก็จะมารีวิว skin โจ๊กเกอร์อันนี้กันครับ ซึ่งมันไม่ใช่ skin A หรือ skin S อะไรแต่มันเป็น skin B ครับผม คือพอดีผมอยากรีวิว skin นี้เพราะว่าผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับผม จริงๆก็ซื้อนานแล้วแหละ main โจ๊กเกอร์ไง ซื้อนะครับผม skin ผมกะจะรีวิวสองตัวแต่ว่าผมเอารีวิวแค่ตัวเดียวก่อนนะเพราะว่ายังไม่มีเวลานะ skin ของโจ๊กเกอร์ skin อันนี้เอ่อ skin คริสต์มาสของโจ๊กเกอร์ครับผม เป็น skin คริสต์มาสนะ นี้ผมขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าใคร lag ก็ขออภัยนะครับผม ใครที่ดูแล้ว lag ก็ขออภัยด้วยนะครับผม โดน พับไม้ใส่โจ๊กเกอร์นี่ก็เสร็จดิ พับไม้ใส่ก็ ขอพุ่งขอพับไหม ขอพับไหม ขออ้อมไหมครับขออ้อมไหม อ้อมมา อ้อมไหมอืมโดน ได้บอกไว้ก่อนนะครับผมเคยบอกทริคนี้ตอนอัดคลิปโจ๊กเกอร์นะครับว่าอย่าพับแผ่นไม้ตอนโจ๊กเกอร์เขาพุ่งครับโอ้ย เพราะว่าสาเหตุที่ผมบอกว่าอย่าให้ อย่าเขาบอกอย่าพุ่งตอนแบบจะพูดไงดีลิ้นพัน ลิ้นพันลิ้นพันตอนโจ๊กเกอร์เขาพุ่งอ่ะอย่าทำการปิดไม้นะเพราะว่ามัน เพราะมันเป็นการแบบปิดมันก็จริงแต่มันโดน damage ไปฟรีๆเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยเลย มันเป็นการโดน damage ฟรีๆไปด้วยครับ โจ๊กเกอร์มันเป็นตัวที่แบบเดินไล่สบายมากโจ๊กเกอร์ ไม่ใช่เดินไล่อันนี้พุ่งไล่เลย เราอย่าเอาหมอครับปล่อยแผลฟรีอย่างนั้นครับเราแจก แจกแผลอย่างนั้นเอา แจกแผลอย่างนั้นไป ถ้าเสียงคนในบ้านดูเข้ามาในคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับผม สองเฟสแล้วได้สองเฟสแล้ว ได้สองเฟสแล้วผมมา มา มาครับผม อันนี้ครับผมเดี๋ยวผมขอเอ่อแป๊บนึง มากลับมาแล้วผม ขอโทษนะพอดีตอนแรกผม ผมไม่ <laughs> ไม่เอาของ โอ้ทิ้งเกมยาวเลยไม่เอาของมา ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ อุ้ย เครื่องนู้น อุ้ยอือหือ จะงานตีไม่โดนชาตีไม่โดน เสียเขาพุ่งไปนู่นเสียเขาเดินไปนู่น เสียเสียอีเสีย หืมพุ่งไม่เจอเว้ย เสียมันข้ามมาต่าง หืมโดนโดนทะลุหน้าต่าง ปิดหน้าต่างไปอีกหนึ่งสเต็ป เอางงดิงงดิปิดหน้าต่างมาแล้วงงดิ โดน <laughs> ปิดหน้าต่างมางงดิงงงงงงง งงงงเป็นไก่ตาแตกทีนี้ ผมว่าเครื่องนู้นน่ะใกล้เสร็จละเครื่องนู้นน่ะ ปิดสามชิ้นส่วนมันที่โอ๊ยโอ๊ยเอ้ยเอ้ยใครฮิวตรงนู้น ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ว่ะ ศาสตราจารย์ว่ะศาสตร์ลูชิลูชิโน่ ศาสตราจารย์ก็คือกิ้งก่าในร่าง Survivor ครับ อืมล้ม ผมไปดิหัวจรวดนี่ก่อน น่าจะแห้งในไม่ช้าครับอืมโดน โจ๊กเกอร์มาตีข้างไกลนะครับผมโดยขอข้อดีตรงนี้แหละ มันทำให้แบบ ไล่ข้างง่ายโดยที่ว่ามันตีไกลนะครับผม มันตีข้างไกลข้างไกลพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมไปเอาคนนั้นก่อน <laughs> ลืมมันนอนตรงเนี้ย เอ้ยอย่าเพิ่งไปดิดดีกว่าผมมาอุ้มเลยดีกว่า ไม่มีสตันมาขัดก็ดีตรงนี้แหละเออ <laughs> มาครับผม ทำไมเครื่องนั้นสั่นยิกๆเลยเครื่องนั้นอะ ฮะทำไมเครื่องนั้นสั่นยิกๆเลย ครับผมเมื่อกี้คนในบ้านตอนแรกที่ผมตัดคลิปช็อตอะไรตอนที่ตัดไปอ่ะผมมีคน คนในบ้านเขาเรียกครับผมก็เลยไปไปแล้วก็ ตัดมาช็อตนี้เลยครับ จะจุดเครื่องกันแล้วครับผมเดี๋ยวจุดเครื่องกันแล้วเดี๋ยวผมพุ่งไปหาดีกว่าเขาน่าจะแบบ ถอนไปเลยอืมนั่นแหละ จะแทงมาสักอืม แทงมาสจัน แทงมาสจันเข้าไป จะอือหือติดแผ่นไม้อือหือ โดนล้มอีกหนึ่งคน อันกลางถ้ามันจะเป็นอย่าไปดิดเพราะว่ามันอาจจะเสียเวลามันเสียเวลาครับมันค่อนข้างจะเสียเวลา เพราะว่าผมหกเสร็จเอาเครื่องนี้เสร็จพุ่งเลย เครื่องน่าจะจุดพอดี เครื่องน่าจะจุดพอดีถ้าไปถึงถ้าลูชิโน่ไปถึงนะ เขาเอาเอมมาลุกขึ้นแล้วก็อืม อืม ผม เก็บปัญหาเลยด้วยเอาเอมม่าไปก่อน มันจะได้ลุกทันทัน ส่วนลูชิโน่ก็ไปหาเลยครับ ส่วนลูชิโน่ก็ไปหาเลยครับเราไปหาลูชิโน่เลยเอ้ยค้างอุ้ยติดหืม ติด ถ้ามันค้างหรือมันแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับผม ค้าง อืมอย่าค้างดิเกม นี่ที่มาเกมมาให้เรารักกัน อืมโดน ลูชิโน่เขาหายไปไหนวะผมไม่รู้เลยผมผมผมไม่รู้แล้วลูชิโน่หายไปไหน ถ้าเขารอดก็รอดไปถ้าเขารอดอะ ยังไงเราก็เสมอถ้ายังไงนะ ยังไงซะแล้วก็ไอ้นี่ชนะ ถ้าเอม่าไม่ลุกซะก่อนนะ ถ้าเอม่าลุกผม warp ไปฝั่งนู้นนะถ้าเอม่าเขาลุก เขาลุกผม warp ถ้าเขาลุก อืมช็อกสุดขีดไปอีกหนึ่ง ผมเอาไอ้ลูชิโน่นะไปไว้ตรงนู้นแล้วก็ warp ไปตรงนู้น สังเกตว่าเอมม่าแทบไม่ลุกนะครับเพราะว่าถ้าเอมม่าเขาลุกเองไม่ก็แบบ มาลุกช้านะครับผมโจ๊กเกอร์มันแบบ โกงที่ว่าเขาไม่ลุกช้าแต่พอเขายืนนิ่งน่าจะไม่ลุกแล้วแหละเขายืนนิ่ง ดูจากทรงเขายืนนิ่งเขาน่าจะไม่ลุกแล้วแหละจากทรงฮะ ดูจากทรงก็โอ้โห เขาไม่ดิ้นด้วยดูทรง อ่ะเดี๋ยวปล่อยอากาศสักหน่อยด้วยกัน ยื้อเวลายื้อเวลา ประดิษฐ์แล้วก็ อุ้มแล้วก็นั่ง นะครับผมแล้วก็พุ่งกันยาวๆพุ่งกันยาวๆนี่ ชอบ skin เนี้ย skin เนี้ยขามันแบบ ส่วนเรื่องโมเดล skin ก็ประมาณนี้ครับ ผ้าพันคอจะเป็นสีลายทางแดงขาวสลับกัน เสื้อเป็นสีแดงมีคลิปเขียวนะครับผมสีเขียวหน้าขาวแล้วก็มี ใบหน้าสีขาวจมูกแดงเหมือนเดิมเลยแต่ก็มีลายแดงเป็นหมวกซานตาคลอสตรงจุกปลายหมวกซานตาคลอสนะครับจะเป็นกระดิ่งนั่นเอง ใส่เข็มขัดมีกระเป๋าเป็นกองของขวัญไม้ ไอ้ขาเหล็กที่ขาที่พิการของพี่แกไม่แน่ใจนะว่าเป็นทองแดงหรืออะไรแต่น่าจะเป็นทองแดงแหละนะครับผมสำหรับแค่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับการรีวิว skin โจ๊กเกอร์ skin นี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม